โดยมีเงื่อนไขว่าให้เพื่อเป็นการมั่นนะคะ กรณีเช่นนี้ก็ได้ความแล้วว่าชายและหญิงนั้นเป็นคู่มั่นกันตามกฎหมายคำว่าคู่มั่นกันตามกฎหมายเนี่ยนะคะ เราถือว่าเป็นนิติกรรมอย่างหนึ่งนะตามกฎหมายนะคะ สามารถฟ้องร้องบังคับคดีได้เลยตามกฎหมายเอาละค่ะ เมื่อเรามั่นกันแล้วนะต่อมาถ้าเกิดว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งผิดสัญญามั่นคือไม่ทำการสมรสกัน ไม่ทำการจดทะเบียนสมรสกันเนี่ยผลมันจะเป็นยังไง นะคะ ผลเป็นยังไงอันดับแรกเลย ถ้าเกิดว่าฝ่ายชายนะคะเป็นฝ่ายผิดสัญญามั่นทำให้หญิงไม่สมควรที่จะทำการสมรสกับชายได้นะคะ กรณีนี้ หญิงไม่ต้องคืนของมั่น หญิงยึดเลยนะคะ เพราะเมื่อของมั่นนั้นให้กับหญิงแล้วย่อมเป็นทรัพย์ของหญิงโดยสมบูรณ์นะ ต่อมาถ้ากลับกัน ฝ่ายที่ผิดสัญญามั่นเนี่ยคือฝ่ายของของหญิง ถ้าหญิงผิดสัญญามั่นเป็นเหตุให้ชายไม่สามารถทำการสมรสกับหญิงได้ หญิงต้องคืนของมั่น ไอ้คำว่าคืนของมั่นตรงนี้ค่ะนักศึกษาขาคำว่าคืนของมั่นในที่นี้คือ ย้อนกลับไปตอนมั่น เมื่อฝ่ายชายมั่นให้หญิงแล้ว เอาทรัพย์สินมั่นให้แก่หญิงแล้วเนี่ย เราถือได้ว่าทรัพย์นั้นเป็นของหญิงถูกไหมคะ เมื่อเป็นของหญิงแล้ว หญิงมีกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินที่มั่น กฎหมายจึงบอกว่า ของมั่นน่ะ ถ้าเกิดว่าหญิงผิดสัญญามั่นแล้วหญิงต้องคืนเนี่ย เหลือเท่าไหร่คืนเท่านั้น อันนี้พูดเข้าใจกันง่ายๆตามภาษาชาวบ้านเลย เหลือเท่าไหร่คืนเท่านั้นแต่เงื่อนไขของคำว่าเหลือเท่าไหร่คืนเท่านั้น คุณจะต้อง สุจริตด้วยนะ คุณต้องสุจริต คุณใช้จ่ายในฐานะที่คุณเป็นเจ้าของ เช่น ชายเนี่ยส่งมอบเงินเป็นของมั่นให้กับหญิงเนี่ย 30,000 เมื่อหญิงได้ของมั่นคือเงินสดจำนวน 30,000 นี้มาแล้ว หญิงต้องใช้ในการอยู่กิน ซื้อกับข้าว ซื้ออาหารนะคะ กรณีนี้ใช้ไปหมดไปสุจริตในขณะที่เป็นคู่มั่นของชาย ถ้าเหลือ 3,000 ก็คืน 3,000 โอเคนะ แต่ถ้าเงิน 30,000 เนี่ย เมื่อชายให้เป็นของมั่นหญิงแล้ว หญิงกลัวว่าเงิน 30,000 เนี่ยจะหมด หญิงก็เลยไปซื้อทองคำ1บาทไว้ 1 บาทก็สัก 30,000 พอดีนะคะ กรณีเนี้ยถ้าเกิดว่าหญิงเป็นฝ่ายผิดสัญญามั่นนะ และยังเหลือสร้อยคอทองคำ หญิงก็ต้องคืนสร้อยคอทองคำแทนเงินสด โอเคนะคะ เหลือเท่าไหร่คืนเท่านั้น นั่นคือกรณีของ หญิงที่ผิดสัญญามั่นนะคะ ถามว่าครู แล้วกรณีของการมั่นที่มันเป็นนิติกรรมเนี่ย เราสามารถที่จะฟ้องศาลบังคับให้ทำการสมรสได้ไหม คำตอบคือฟ้องไม่ได้นะคะ ฟ้องเรียกให้ทำการสมรสไม่ได้ กรณีที่เราเรียกเบี้ยปรับเงินเพิ่มกันในสัญญามั่น กรณีนี้ก็เรียกไม่ได้ คำว่าเบี้ยปรับเงินเพิ่มในสัญญามั่นคืออะไร ยกตัวอย่างเลย คือกรณีที่ตอนที่เรามั่นกันเนี่ย มีการคุยกันว่าถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งผิดสัญญานั่นนะ จะให้ปรับ2เท่าของของมั่น อย่างเงี้ยค่ะ กรณีเนี้ยทำไม่ได้ กฎหมายบอกไม่มีผลบังคับ ไม่มีผลบังคับนะคะ กรณีที่บอกว่า หากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งผิดสัญญาแล้วสามารถเรียกเบี้ยปรับเงินเพิ่ม อันเนี้ย ไม่สามารถทำได้ กฎหมายถือว่าเป็นโมฆะเลยนะคะ ถือว่าเป็นโมฆะเลย โอเคนะ ต่อมาค่ะ การเรียกค่าทดแทนเนื่องจากผิดสัญญามั่น การเรียกค่าทดแทนเนื่องจากการผิดสัญญามั่นอยู่หน้า 26 แล้ว การเรียกค่าทดแทนเนื่องจากการผิดสัญญามั่นนี่คืออะไร คือกรณีที่ มีการมั่นกันเกิดขึ้น แต่ไม่มีการสมรส มีการมั่นกันเกิดขึ้น แต่ไม่มีการสมรส แล้วฝ่ายชายหรือฝ่ายหญิงก็ได้ ได้เตรียมการสมรส ได้เตรียมการสมรส หรืออาจจะอยู่ด้วยกันฉันสามีภรรยาเลย หรือจัดแจงเกี่ยวกับอาชีพพอฉันจะเป็น เมียคุณนายปลัด ฉันก็ไม่ต้องทำงาน ฉันก็ลาออกจากงาน อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ถามว่า เฮ้ย ฉันเตรียมความพร้อมถึงขนาดนี้แล้วอะ เตรียมงานแต่งงาน เตรียมลาออกจากงาน เตรียมเพื่อจะเป็นแม่บ้านและลาออกจากงาน ฉันต้องไปอยู่กินกับเธออย่างสามีภรรยา แล้วปรากฏว่าเธอไม่ทำการสมรสกับฉันตามที่เรามั่นกันไว้ กรณีเนี้ยเราจะเรียกอะไรได้บ้างนะคะคำว่าเรียกค่าทดแทนเนี่ย ครูแอนย้ำเลยนะ ต้องมีการมั่นกันแล้ว กรณีแรกเลยคนดู สิ่งที่กฎหมายให้แต่ต้องฟ้อง ต่อไปนี้คุณต้องฟ้องนะคะ คุณต้องฟ้องเรียก กรณีแรก ค่าเสียหายต่อเนื้อตัวร่างกายและชื่อเสียงในกรณีที่ชายหรือหญิงคู่มั่นเนี่ยอยู่กินกันแล้วอย่างสามีภรรยา คือตามประเพณีบ้านเราเนี่ย เมื่อมั่นกันแล้วก็สามารถเข้าออกบ้านได้ถูกไหมคะ หรือบางคู่เนี่ยอาจจะอยู่ด้วยกัน ก่อนเลยก็มี ฉะนั้นเมื่ออยู่ด้วยกันเลยแล้วไม่มีการสมรส คือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งผิดสัญญามั่นเนี่ยสามารถที่จะร้องขอต่อศาลเพื่อเรียกค่าเสียหายเนื่องจากเนื้อตัวร่างกายและชื่อเสียงได้ ส่วนศาลจะให้เท่าไหร่เป็นเรื่องของศาลนะคะ กรณีที่2 เนื่องจากการเตรียมการสมรสอันสุจริตและสมควรแก่ฐานะ ใช้คำว่าสมควรแก่ฐานะและสุจริตนะคะ มีอะไรบ้าง ให้สังเกตง่ายๆเลยว่า อะไรก็ตามที่ใช้อยู่กินกันระหว่างสามีและภรรยา ใช้ชีวิตร่วมกันระหว่างสามีภรรยากฎหมายให้ กฎหมายให้ยกเว้นอันหนึ่งที่ไม่ได้ใช้ในการอยู่กินกันเลยแต่ศาลให้นะคะ เนื่องจากเป็น เขาเรียกอะไรอะเนื่องจากเห็นความสำคัญนะคะ แล้วก็ต้องสมควรแก่ฐานะด้วยนะ คือชุดแต่งงาน ชุดแต่งงานเนี่ยศาลให้นะคะ เป็นคำพิพากษาศาลฎีกาแล้วก็มีการยึดโยงกันมาเรื่อยๆว่ากรณีของชุดแต่งงาน ถ้าราคามันไม่สูงสมควรแก่ฐานะ แล้วมันเป็นสิ่งจำเป็นของหญิงนะคะ ที่ใช้ในการสมรสกรณีนี้ให้นะคะ ให้ด้วยคือชุดแต่งงานเนี่ยให้ กรณีที่2ที่ใช้อยู่กินกันก็คือกรณีของ ชุดครัว นะคะทำกับข้าวนี่ให้ที่นอนหมอนมุ้ง ปรับปรุงเรือนหอให้นะคะ การปรับปรุงเรือนหอนี้ให้การ ซื้อชุดที่นอนให้นะคะ ชุดแต่งงานให้ อะไรบ้างที่เขาไม่ให้ในการอยู่กิน อีกอันหนึ่งที่กฎหมายให้นะคะ คือการจ้างเหมารถเพื่อพาชายและหญิงคู่หมั้นเนี่ยไปทำการสมรสกัน อันนี้ให้ เช่นบางคนอาจจะอยู่ต่างจังหวัด คนนึงอยู่กรุงเทพ คนนึงอยู่สกลนคร ก็ต้องจ้างเหมารถเพื่อขนข้าวขนของมาอยู่ด้วยกัน การจ้างเหมารถเพื่อให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวมาอยู่ด้วยกันเนี่ยนะคะ อันนี้ให้นะ ให้คู่หมั้นขนมาอยู่ด้วยกันนะกฎหมายให้ แต่อะไรบ้างที่ศาลไม่ให้นะคะ ที่ศาลจะไม่ให้เรียกได้ เช่นกรณีของการจัดงานโต๊ะจีนอย่างเงี้ยกฎหมายไม่ให้นะคะ ค่าใส่ซองพระกฎหมายไม่ให้นะคะ การจัดสถานที่เครื่องเสียงวงดนตรีอันเนี้ยไม่ให้ จ้างเหมาพาแขกมางานอันเนี้ยไม่ให้นะคะ เพราะมันไม่ใช่สาระสำคัญในการกินอยู่ด้วยกันระหว่างสามีและภรรยา อันเนี้ยศาลไม่ให้นะคะ ต่อมาอันที่3คือค่าทดแทน เนื่องจากคู่หมั้นได้จัดการเกี่ยวกับ อาชีพ สำคัญเลยข้อ3จะต้องได้ความว่าเสียหายด้วยนะ ถ้าไม่เสียหาย เรียกไม่ได้นะคะ จะต้องได้ความว่าเสียหายด้วยจึงจะสามารถเรียกได้ โอเคเนาะ ทีนี้ค่ะ พอการมั่นจบไป การมั่นเนี่ย คือนิติกรรม อย่างที่ครูบอก เมื่อเป็นนิติกรรม มันก็สามารถมีผลบังคับระหว่างชายและหญิงคู่มั่นได้นะคะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งผิดสัญญามั่น กรณีนี้ ถ้าเป็นฝ่ายชายผิดสัญญามั่นหญิงไม่ต้องคืนของมั่น แต่ถ้าหญิงเป็นฝ่ายผิดสัญญามั่นหญิงต้องคืนของมั่น แต่เหลือเท่าไหร่คืนเท่านั้น เพราะว่าทรัพย์ที่มั่นเป็นของหญิง กรณีของการมั่นไม่สามารถเรียกเบี้ยปรับเงินเพิ่มได้ ไม่สามารถนะคะ กฎหมายบอกการเรียกเบี้ยปรับเงินเพิ่มนี่กลายเป็นโมฆะทันที เป็นโมฆะทันทีนะคะ เรียกไม่ได้ การมั่นจะสมบูรณ์ด้วยการส่งมอบ ขออนุญาตเพิ่มเติมคำว่าส่งมอบของมั่นนิดนึงเนาะ คลิปที่แล้วมันตัดไป กรณีของการส่งมอบของมั่นนะคะ ต้องเป็นการให้จริงๆ กรรมสิทธิ์โอนแล้วจริงๆ ไม่ใช่เพียงสัญญาว่าจะให้ พี่มีความรักและชอบพอต่อน้องแอนมาก จึงจะโอนรถให้น้องแอนเมื่อน้องแอนจบแล้วอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ให้น้องแอนเอารถไปใช้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คำว่าให้ใช้ก่อนเนี่ยไม่ได้หมายความว่าให้นะ แค่ให้ยืมถูกไหม ไม่ได้โอนให้เลยอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ได้นะ หรือเอาโฉนดที่ดินมาแล้วบอกว่า พี่ขอเอาโฉนดที่ดินเนี้ยไว้ให้น้องแอนถือไว้นะ เมื่อน้องแอนเรียนจบแล้วเนี่ยพี่ถือเอาโฉนดให้เพื่อเป็นของมั่น เมื่อน้องแอนจบแล้ว วันที่เราสมรสกันพี่จะโอนทะเบียนนี้ให้น้องแอน คุณจะพบว่า กรณีของทะเบียน โฉนดที่ดินเนี่ยแม้จะมอบให้ครูแอนมาแล้วอะแม้จะมอบให้ครูมาแล้ว แต่กรรมสิทธิ์มันยังไม่เป็นของครูนึกออกไหมคะ กรณีนี้ก็ไม่ถือว่าเป็นการส่งมอบของมั่น รถยนต์เหมือนกัน รถยนต์แม้ว่าจะให้ครูแอนขับ แต่คุณบอกว่าพี่ให้หนูขับก่อน ไม่ได้บอกว่าพี่ให้หนูนะ ไม่ใช่นะคะ ยังไม่ได้ให้แค่ให้พี่ให้หนูยืมขับก่อน พี่ให้หนูขับก่อน กรณีนี้ก็ยังไม่ถือว่าเป็นการให้นะคะ แต่ถ้าผู้ชายอุ้ม ทีวี อุ้มตู้เย็นของตัวเองมาแล้วบอกว่าเนี่ยพี่เอาตู้เย็น พี่เอาทีวี มาให้น้องเพื่อเป็นของมั่น กรณีนี้จึงจะได้ชื่อว่าการรับไว้ซึ่งของมั่นแล้วเป็นของหญิงแล้ว เพราะคุณเอาให้ ถูกไหมคะ คุณส่งมอบแล้ว คุณอุ้มมาให้ อันนี้เราถือว่า เป็นการทรัพย์ส่งมอบของมั่นกันแล้ว และชายและหญิงต้องเป็นคู่มั่นเนาะ โอเค การมั่นนะคะ ต่อไปการสมรสสมรสเราพูดกันมาแล้วว่า บุคคลจะทำการสมรสได้ต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า 17 ปีบริบูรณ์ แต่ถ้ามีเหตุอันจำเป็น หรือมีเหตุอันสมควรเนื่องจากหญิงตั้งครรภ์ก็สามารถทำการสมรสก่อนได้ด้วยการร้องขอต่อศาลด้วย คุณจำได้เนาะ ด้วยการร้องขอต่อศาลเพื่อให้ทำการสมรสได้ การสมรสเหมือนเดิมเลย การสมรสต้องจดทะเบียนสมรสกันให้ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ประโยชน์ของการจดทะเบียนสมรสเนี่ย มีอะไรยังไงบ้าง เราบอกว่าเพื่อก่อให้เกิดสิทธิและหน้าที่ระหว่างสามีภรรยาต่อกันตามกฎหมายให้มันถูกต้องตามกฎหมายนะคะ เมื่อคุณจดทะเบียนแล้วเนี่ยฝ่ายหญิงจะไปใช้นามสกุลของสามีก็ได้ หรือจะใช้นามสกุลตัวเองและใช้นามสกุลสามีรวมกันเลยก็ได้ แล้วแต่นะคะ เช่นครูแอนปัจจุบันในชื่อปริฉัตร ภูจิตรถูกไหมคะ ถ้าครูแอนสมรสครูแอนก็จะใช้ปริฉัตร ภูจิตรแล้วก็นามสกุลของสามีก็ได้ ต่อท้ายก็ได้นะคะ กฎหมายบอกไม่มีปัญหาทำได้เลย หรือครูแอนจะใช้นางหรือนางสาวก็ได้แล้วแต่จะเลือกเลย แล้วแต่จะเลือกเลยนะคะว่าจะใช้นางหรือนางสาว แต่มันมีอยู่อย่างนี้นิดนึง ถ้าคุณใช้คำว่านาง ผู้หญิงเปลี่ยนเป็นคำว่านาง เมื่อคุณหย่า กรณีหย่านะ เมื่อคุณหย่าคุณ ถ้าคุณใช้นามสกุลของสามีด้วย คุณต้องกลับมาใช้นามสกุลเดิมของคุณ ต้องกลับมาใช้นามสกุลเดิมของคุณนะคะ กรณีของการหย่า ส่วนนางหรือนางสาวก็แล้วแต่คุณ แล้วคุณจะกลับมาใช้นางหรือนางสาวก็ได้ แต่ถ้า คุณเปลี่ยนนามสกุลใช้ของสามีด้วยเนี่ยนะคะ แล้วสามีคุณ เสีย นะคะ ถึงแก่ความตายแล้วเนี่ย กรณีนี้กฎหมายไม่บังคับว่าต้องกลับมาเปลี่ยนเป็นนามสกุลเดิมหรือเปล่า กฎหมายไม่ได้บังคับ คุณจะใช้นามสกุลเขาต่อไปก็ได้นะคะ อันนี้คือกรณีที่คุณจดทะเบียนสมรส แล้วพูดถึงกรณีของการลดหย่อนภาษีของคู่สมรสได้ด้วยนะคะ อันนี้คือประโยชน์หลักๆของการจดทะเบียนสมรสเนาะ ให้สิทธิหน้าที่แก่กันระหว่างคู่สมรสนะคะ เรื่องของการใช้ นามสกุล การใช้นางนางสาว แล้วก็จะมีเรื่องของกฎหมายอาญาบางเรื่องด้วยนะ กฎหมายอาญาบางเรื่องนี่ เช่น ลักทรัพย์ นะคะ ฉ้อโกงยักยอก ซึ่งสามีภรรยาเนี่ย เขาบอกว่ามีความผิดนะ แต่ไม่ต้องรับโทษนะคะ มีความผิดแต่ไม่ต้องรับโทษ เดี๋ยวเราจะไปเรียนกันในเรื่องของอาญาด้วยนะคะ นี่คือประโยชน์ของการจดทะเบียนสมรส และเงื่อนไขของการจดทะเบียนสมรสนะคะ ต่อมาเลย เงื่อนไขต่อมาของการจดทะเบียนสมรสก็คือว่า กฎหมายห้ามบุคคลวิกลจริต บุคคลศาลสั่งให้เป็นคนไร้ความสามารถนะคะ จดทะเบียนสมรสหรือทำการสมรสนะ กฎหมายห้ามก่อน ซึ่งการห้ามครั้งนี้มันจะถ้าคุณไม่เชื่อคุณไม่ฟังคุณทำการสมรส การสมรสนั้นยังคงสมบูรณ์นะ เมื่อคุณจดทะเบียนสมรส แต่กฎหมายให้สิทธิ์ในการบอกล้างได้ภายหลัง และมีกำหนดระยะเวลาไว้ด้วย คำว่าบอกล้างคุณอย่าลืมนะ กรณีของการจดทะเบียนสมรสนี่เป็นนิติกรรมออกไหมคะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นบุคคลวิกลจริต หรือเป็นคนศาลสั่งให้เป็นคนไร้ความสามารถ คุณจะไม่สามารถทำนิติกรรมได้ ผลของมันกลายเป็นโมฆียะ แต่มันสมบูรณ์ในขณะทำและให้สิทธิ์บอกล้าง